สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็ <laughs> มาพ้อกับสาวจันคือเก่าเนาะ สาวจันสิพาทุกคนมาเฮ็ดแจ่วกินส้มมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดกะมาเบิ่งเนาะว่าสาวจันสิเฮ็ดแจ่วหยัง แจ่วปลาแดกหรือว่าแจ่วบองเนาะพี่น้อง แต่สาวจันก็สิมักเฮ็ดแจ่วปลาแดกเนาะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นฝากปลาแดกมาให้จากฝั่งลาวนะพี่น้อง ปลาแดกปลาซิวเนาะ สิมาตำน้ำพริกมะม่วงเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดแจ่วกินส้มมะม่วง อยากกินส้ม มื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินส้ม เฮ็ดแจ่วปลาแดก นี่ ปลาแดกเฮาพี่น้อง มา กินส้มมะม่วง มื้อนี้สิไปขโมย สิไปลัก ไปลักมะม่วงเจ้าของปั๊มพี่น้อง ไปเบิ่งเด้อว่าต้นมะม่วงในปั๊มนี่ เดี๋ยวสาวจันสิไล่ <laughs> เจ้าของปั๊มเพิ่นสิมาเห็นบ่จ๊ะ ตำแจ่วกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำแจ่ว ใส่มะเผ็ดลงไปพี่น้อง มะเผ็ดดิบเนาะ มะเผ็ดป่น มะเผ็ดแห้งก็ใส่ไป แล้วก็ใส่กระเทียมเนาะ เฮ็ดแจ่วกินส้มมะม่วง สากกระเบือก็หาย จักผู้ใดเอาไป ข้อยอยากฮ้ายโลด สากกระเบือข้อยหาย ไปยืมของเขามาได้นี่พี่น้อง ตำแจ่วกินส้มมะม่วงเด้อ อ้าย หก กระเด็นเหี่ยถิ่มนำ ฟ้าวนะพี่น้อง มันค่ำแล้ว เพิ่งเลิกงาน ตำแจ่ว โอ้ย แมงวันก็สิหลายอยู่เด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดก ง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแจ่วกินส้มมะม่วงบ่มีหยังยาก สไตล์สาวจันเนาะ เฮ็ดแบบด่วนๆ ฟ้าวๆ สาวจันตั้งกล้องไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าถือ ถ่ายให้พี่น้องเอาเนาะ จักสิจับจังได หาเงินอยู่พี่น้อง เก็บเงินซื้อกล้องอยู่ ซื้อกล้องใหม่ อันนี้ใส่กล้องในมือถือเนาะ ใส่กล้องโทรศัพท์ เกลือ เกลือหก ผักขะแยงเลยพี่น้อง ผักขะแยง ผักขะแยงเนาะ ແຈ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ຈານກ່ອນເນາະ ໃສ່ຈານໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນ. ເຮັດແຈ່ວໃສ່ຜັກຂະແຍງພີ່ນ້ອງ ອູ້ຍ ໂອ້ my god ປາ ຈົນລົ້ນຈານ ກິນໝົດນີ້ນີ້ ຈັກ ບໍ່ຮູ້ຈັກພັນລະນາເລີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ. ຈັກຊິຖືຈັ່ງໃດບັດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດ ແຈ່ວໝາກມ່ວງສາວຈັນ ໄປກິນດ້ວຍກັນນະຄະ ວັນນີ້ນ້ຳພິກມະມ່ວງສູດສາວສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ກຳລັງເລີກງານພີ່ນ້ອງ ຫິວເຂົ້າ ແຊະ ຫິວເຂົ້າ ແຕ່ວ່າມາເຮັດຄລິບກິນໝາກມ່ວງ ຈັດໄປ. พรุ่งนี้ท้องเสียไม่ทำงานว่าซั่น หยุดงานใครจะรับผิดชอบ ໄປພີ່ນ້ອງ ຊິພາໄປກິນຢູ່ໄອ້ຕົ້ນໝາກມ່ວງເນາະ ຊິໄປລັກໝາກມ່ວງຈາກຂອງປ້ຳ ຢ່າບອກເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງ. ຍ່າງລົງມາຈາກອັນເທິງໝ່ອງພັກພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ທາງຫຼັງກະຊິເປັນທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ. ມານັ່ງກິນຜູ້ດຽວ ວ່າຊິໄປລັກໝາກມ່ວງຢູ່ ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍຫຼາຍເນາະ ເດັກນ້ອຍຫຼາຍ ເພິ່ນແບບວ່າດຽວເຂົາຊິສໍ້ນະ ດຽວເຂົ້າໄປ ດຽວປິດເກາະຊ່ອງ ປິດຄວາມ ອັນອີ່ຫຍັງເກາະ ສະແດງຄວາມຄິດເຫັນອີກເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຂົ້ານຳ. ມາຖ່າຍຜູ້ດຽວເນາະ ເໝືອນວ່າມາກິນໝາກມ່ວງຢູ່ທົ່ງນາ ແຈ່ວໝາກມ່ວງເຮົາ ແຈ່ວໝາກມ່ວງເຮົາພີ່ນ້ອງ. ຖືມືເບື້ອງໜຶ່ງກໍຖືກ້ອງເນາະ ຖືໃສ່ກ້ອງໂທລະສັບຊັມຊຸງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊັມຊຸງຖ່າຍ. ດຽວສາວຈັນຊິໄປວາງກ້ອງໄວ້ໝ່ອງນັ້ນ ແລ້ວກໍມານັ່ງກິນເນາະ. ພໍພະອາທິດກຳລັງຊິຕົກດິນ ດຽວສາວຈັນຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງບໍລິເວນຮອບໆຂ້າງເນາະ ວ່າໝ່ອງທີ່ວ່າສາວຈັນຢູ່ມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວ ເຫັນຢູ່ບໍ່ເນາະ? ແລ້ວກະອັນນີ້ກະຊິເປັນຄອງນ້ຳ ແລ້ວກະເປັນທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ເປັນທົ່ງນາໝົດເລີຍ. ສາວຈັນມືສັ່ນເນາະ ຖ່າຍເອງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະເປັນຕົ້ນກ້ວຍ ຍ່າງມາແຕ່ເທິງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ທາງຍ່າງມາແລ້ວກະມານັ່ງກິນເດ້ ຕົ້ນໝາກມ່ວງເນາະ ຕົ້ນໝາກມ່ວງ. ຍາມມື້ແລງພີ່ນ້ອງ ກິນສົ້ມໝາກມ່ວງເນາະ. ມາເດີ ມາແຊບໆນຳສາວຈັນເດີມື້ນີ້ເດີ. ທົ່ງນາເພິ່ນງາມໆ ວ່າພີ່ນ້ອງ ເປັນທົ່ງນາໝົດເລີຍ ແຕ່ວ່າມັນອາດຊິມືດໆແດ່ເນາະ. ເປັນຕົ້ນກ້ວຍທົ່ງນາ โอเค เบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นคลองหาปลาใส่เบ็ดกินได้เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่ง มากินมะม่วงกันได้เป็นนี่พี่น้อง ภาพมันไกลโพดเนาะพี่น้อง มันไกลโพด เมื่อกี้นั่งไกลโพดเนาะ ส้มมะม่วง แจ่วเด้อพี่น้อง มากินนำสาวจันเด้อ วางสนิทแล้วเนาะ มันเหี่ยแล้ว โอ้ยเนาะ มา แซ่บอีหลีพี่น้อง <coughs> มาเด้อ มาเด้อ กินส้มมะม่วงนำสาวจันเด้อ สบายดี สวัสดีทุกๆ คนนะคะ วันนี้มากินส้มมะม่วงเนาะ ส้มมะม่วง ดูข้างทุ่งนา จักสิเว้าจั่งใดละบัดนี้ กินคนเดียว ถ่ายผู้เดียวเนาะ บ่มีผู้ใดมาถ่ายคลิปซอยสาวจันเลยเนาะ บ่มีคนถือกล้องให้ อยากมีคนมานั่งกินข้างๆ นี่เนาะพี่น้อง คือสิแซ่บเนาะ ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มา พี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ທຸກຄົນ ນອນກິນກັບຫຍ້າເລີຍ. ແນມກ່ອນ ຢ້ານຄົນມາທາງກົ້ນເນາະ ເຂົາມາເຕະດາກ <laughs> ດຽວເຂົາຊິມາເຕະດາກ. ແຈ່ວ ໂອ້ຍ ແຈ່ວຂວາມໝົດແລ້ວ. ມາພີ່ນ້ອງ. ອະລ່ອຍໄໝ? ມັນບໍ່ຄ່ອຍປ່ຽວເນາະ. ກິນສົ້ມໝາກມ່ວງເນາະ ຢູ່ບ້ານສາວຈັນເຂົາກໍຊິເອີ້ນວ່າຄັນນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄູ ພາສາໄທເຂົາເອີ້ນວ່າຄັນຄູ ບ້ານຂ້ອຍເອີ້ນວ່າຄັນນາ. พรุ่งนี้ขอลางาน 1 วัน ท้องเสีย <laughs> ท้องเสีย ขอลางาน 1 วันนะคะ ແຊບ. ເບິ່ງຄວາມໜຽວພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ປ້າ. ແຊບຈົນເປັນລົມ. ຢາຮູ ແຊບແຮງ ກິນຜູ້ດຽວ. ພິກ ໃສ່ພິກ.
มีดกะถืกมือเจ้าของ <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้อง สบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีปี เอ้ย บ่แม่น สบายดีสงกรานต์เนาะ สงกรานต์ก็สิฮอดเด้พี่น้อง เดือนเมษาเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 2 แล้วพี่น้องเนาะ กลับบ้านบ่ได้ก็ทำงานหาเงินต่อไปพี่น้อง โอ้ย แจ่วขว่ำเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่า แล้วก็ทั้งพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องฝั่งลาว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หนูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย จบคลิปไปแล้วค่ะ นะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ <laughs> หนูลืมพูด ลืมบอกว่ากดกระดิ่ง กลับมาพูดใหม่ นึกขึ้นได้เลยบอกใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ บ๊ายบาย